สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของแมนยูไนเต็ดกันต่อนะครับเทนฮากนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงแอนโทนีและมาตินดูบราฟกาว่าเขาจะมีบทบาทกับทีมมากแค่ไหนในซีซั่นนี้แอนโทนีครับก่อนอื่นเขาต้องเซ็นสัญญาแล้วก็ตกลงเรื่องเอกสารก่อนเราต้องมีการเสริมทัพด่วนเพราะว่าเรามีการแข่งขันเยอะมากๆและต้องแข่งสามนัดต่อสัปดาห์ของทุกๆ สามถึงสี่ วันเลยทีเดียวแน่นอนว่าทุกคนต้องวิ่งเยอะมากๆต้องการตัวรุกมากขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนแต่เราเน้นเรื่องของคุณภาพส่วนมาตินดูบราฟกาเขาจะเป็นคนสุดท้ายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เราเป็นสโมสรฟุตบอลเราดึงนักเตะที่มีคุณภาพเข้าสู่ทีมเพื่อให้พร้อมกับการแข่งขันนั่นเองส่วนเรื่องของคริสเตียโน่ โรนัลโด้เขาจะอยู่กับเราต่อไปอย่างแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเพื่อรองรับการแข่งขันที่มากขึ้นเราจะต้องรักษาความคงเส้นคงวานี้เอาไว้และเราจะต้องทำให้ได้ส่วนในเรื่องของอารอน วานบิสซากาเขาก็ยังอยู่ในแผนการทำทีมของเราเราจะเก็บเขาไว้ไปจนถึงเดือนมกราคมก็เอริค เทน ฮากนะครับได้กล่าวไว้งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย